การนำเสนอนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน รูปแบบ On Hand On Demand ของโรงเรียนบ้านห้วยน้ำแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ จากนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้การบริหารจัดการของนายเสวต นาคสวาทผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยน้ำแก้ว โรงเรียนบ้านห้วยน้ำแก้วตั้งอยู่หมู่ 6 ตำบลหน้าเขา อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ มีเขตพื้นที่บริการหมู่เดียว คือหมู่ 6 ตำบลหน้าเขา อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ ภายในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านห้วยน้ำแก้ว จะพัฒนาวิชาการสู่เกณฑ์มาตรฐานการศึกษา ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ สนับสนุนการบริหารจัดการ ประสานความร่วมมือกับชุมชน พัฒนาโรงเรียนเป็นแหล่งการเรียนรู้อย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านห้วยน้ำแก้วเน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning คือให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน ได้ลงมือปฏิบัติ และได้ใช้กระบวนการคิด พัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ นอกจากนี้ยังเน้นให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เพื่อมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพทางด้านความรู้ กระบวนการคิด และทักษะต่างๆ โรงเรียนบ้านห้วยน้ำแก้วเปิดทำการสอนใน 2 ระดับ คือระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา รวมทั้งหมด 8 ห้องเรียน 2 ห้องปฏิบัติการ ในปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนทั้งหมด 153 คน เป็นนักเรียนระดับก่อนประถมศึกษา 44 คน ระดับประถมศึกษา 109 คน โรงเรียนบ้านห้วยน้ำแก้วตั้งอยู่หมู่ 6 ตำบลหน้าเขา อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ ซึ่งเป็นเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุด ตามคำสั่งของศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือสคบ กระทรวงศึกษาธิการจึงมีนโยบายให้เขตพื้นที่การศึกษาทุกแห่ง ประสานงานกับโรงเรียนในสังกัด เพื่อให้โรงเรียนจัดทำการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับบริบทในพื้นที่ กระทรวงศึกษาธิการจึงมีรูปแบบแนวทางในการจัดการเรียนการสอน 5 รูปแบบได้แก่ On-site On Air On Demand Online และ On Hand จากการประชุมวางแผนของคณะครูผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษา รวมถึงตัวแทนผู้ปกครอง ได้แนวทางในการจัดการเรียนการสอน 2 รูปแบบคือ รูปแบบ On Hand คือการเรียนที่บ้านด้วยเอกสาร เช่น หนังสือ แบบฝึกหัด ใบงานในรูปแบบผสมผสาน และรูปแบบ On Demand เป็นการเรียนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างเช่น YouTube Facebook แอปพลิเคชัน Line หรือการโทรประสานงาน สั่งงานต่างๆ โดยโรงเรียนมีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีการบริหารจัดการโดยใช้รูปแบบ PDCA ดังนี้ P หรือ Plan ขั้นวางแผน มีการสำรวจความต้องการหรือความพร้อมของผู้ปกครองพบว่า นักเรียนระดับก่อนประถมศึกษา มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ On Hand นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ On Hand ผสมผสานกับการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ On Demand โดยกำหนดให้ผู้เรียนแต่ละระดับชั้น ส่งและรับใบงานที่โรงเรียนตามเวลาที่กำหนด และให้เป็นไปตามมาตรการที่สคบกำหนดอย่างเคร่งครัด จากนั้นครูประจำชั้นจะทำหน้าที่คอยประสานงานระหว่างครูผู้สอนและนักเรียน เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปตามตารางเรียนที่ได้กำหนดขึ้น ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น Facebook Line Messenger และประสานงานผ่านเครือข่ายมือถือ กรณีต้องการติดต่อเร่งด่วน D หรือ Do ขั้นปฏิบัติ ครูแต่ละคนสร้างช่อง YouTube เพื่อใช้ในการอัพคลิปวิดีโอ เป็นสื่อการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนผ่านช่องทางต่างๆ และในคลิปวิดีโอนั้นจะประกอบไปด้วยแบบทดสอบก่อนเรียนพร้อมเฉลย แบบทดสอบหลังเรียน อย่างน้อย 3-5 ข้อ และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมท้ายบทเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาทำความเข้าใจเพิ่มเติม ในส่วนของใบงาน ครูผู้สอนออกแบบใบงานผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น Canva เพื่อให้ชิ้นงานนั้นมีความน่าสนใจ หลังจากนั้นครูประจำวิชาจะส่งวิดีโอรวมถึงภาระงานต่างๆ ในแต่ละสัปดาห์ เข้าไปยังกลุ่มไลน์ประจำชั้น เพื่อให้ผู้เรียนนั้นได้ทำงานตามเวลาที่กำหนด และส่งภาระงานต่างๆ กลับมาสู่กลุ่มไลน์ประจำชั้นอีกครั้งหนึ่ง เพื่อครูประจำวิชาจะใช้ในการตรวจและบันทึกคะแนนต่อไป C หรือ Check ขั้นติดตามตรวจสอบ ในระดับก่อนประถมศึกษาและระดับประถมศึกษา เมื่อนักเรียนส่งงานเข้ามายังกลุ่มไลน์ครูแต่ละคนจะทำการตรวจสอบ ชี้แจง และอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน ผ่านช่องทางต่างๆ เป็นรายกลุ่มหรือรายบุคคล และบันทึกปัญหาที่พบในการจัดการเรียนการสอนในแต่ละสัปดาห์ เพื่อทำการปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในชั่วโมงถัดไป A หรือ Act ขั้นการพัฒนาและปรับปรุง จากการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ On Hand ในระดับก่อนประถมศึกษา และรูปแบบ On Hand ผสมผสานรูปแบบ On Demand ในระดับประถมศึกษาปรากฏว่า นักเรียน90%สามารถเรียนรู้ในรูปแบบที่กำหนดได้ ครูได้แก้ไขปัญหาให้กับนักเรียนส่วนน้อยที่มีปัญหาในการจัดการเรียนการสอนทั้งสองรูปแบบ โดยการโทรศัพท์ สอบถาม การส่งงาน และประสานงานต่างๆ ให้เข้าใจตรงกัน จากนั้นครูแต่ละคนจะสรุปรายงานการจัดการเรียนการสอนแต่ละสัปดาห์ ให้ผู้อำนวยการโรงเรียนทราบต่อไป